แค่เลือกกลิ่นที่ใช่ก็มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม และวันนี้นะคะ ปออยากจะมาแชร์ให้นะสำหรับคนที่อาจจะมี character อย่างที่ปอบอกในคลิปที่แล้วว่าบางครั้งเนี่ยตัวนอกกับตัวในเราอะถ้าเขาขัดแย้งกันเนี่ยก็สร้างแรงดึงดูดได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นของปอเองเนี่ยคนดูภายนอกอาจจะรู้สึกว่าปอเป็นคนที่หวาน เป็นคนที่เอ่อสดใสร่าเริง แต่โดยส่วนตัวของปอแล้วคนใกล้ตัวจะรู้ว่าปอเนี่ยค่อนข้างดุเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับกลิ่นนะกลิ่นที่ปอชอบอ่ะจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหนักแน่น เอ่อเรียกว่าเป็นกลิ่นในโซนของแบบเอ่อ earthy หน่อยๆนะสำหรับคลิปนี้นะก็จะฉีก character ไปเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะลองเข้ามาดูนะคะว่าเอ่อกลิ่นสไตล์นี้จะเหมาะกับเราหรือเปล่าเนอะปอเองเนี่ยปอจะเลือกกลิ่นอะไรที่ปอชอบนะคะปอก็มักจะเลือกจากเอ่อ top note middle note แล้วก็ base note นะคะแล้วก็ค่อยๆไปหาสูตรแล้วก็ในบางครั้งก็อาจจะดูว่าเอ้ยกลิ่นนี้เข้ากับกลิ่นนี้เหมือนเช่นกลิ่นเกรปฟรุตปอรู้สึกว่าเขาเข้ากันได้ดีกับกลิ่น basil อะไรแบบนี้ค่ะก็จะทดลองไปเรื่อยๆนะแล้วก็วันนี้ปอจะมาแชร์ให้นะสำหรับสองสูตรที่ช่วงนี้แล้วกันเนาะปอจะชอบกลิ่นเบอร์กามอตมากๆเลยนะคะก็เอ่อเรียกว่าจะใช้ก่อนนอนทุกคืนเลยนะคะเพราะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากๆแล้วก็เบอร์กามอตจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เขานิยมจะมาปรุงเป็นน้ำหอมนะคะกลิ่นเขาจะไม่เหมือนกับกลิ่นตระกูลส้มที่มีความเอ่อปี๊ดปาดนะแต่ว่าเขาจะมีความเอ่อสดใสเรียกว่ากระตุ้นให้รู้สึกความสดชื่นแต่ยังคงความผ่อนคลายอยู่นะเพราะฉะนั้นปอก็เลยจะตั้งต้นจากเบอร์กามอตนะเบอร์กามอตจะถือว่าเป็น top note นะคะก็จะใช้ทั้งหมดหกหยดด้วยกันนะสำหรับ middle note นะก็จะมีกลิ่น petitgrain กลิ่น petitgrain เนี่ยก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของเอ่อเรียกว่าเป็น middle note ละกันเนาะเอ่อสำหรับ petitgrain เนี่ยจะเป็นใบส้มที่มีความเขียวหน่อยๆแต่ว่ายังยังคงความสดชื่นนะคะ petitgrain เนี่ยก็จะใช้ทั้งหมดสี่หยดนะคะและปอจะใช้กลิ่น cardamom นะคะกลิ่น cardamom เนี่ยจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ปอรู้สึกว่าเขามีความสดใสเขามีความสว่างนะคะก็เอ่อเรียกได้ว่าเป็นเขาจะเป็นกึ่งกึ่งไม่ถึงกับเครื่องเทศนะแต่ว่ามีความแบบเออสดชื่นนะคะก็จะใช้ทั้งหมดสี่หยดนะคะและเอ่อ base note นะที่ปอชอบมากๆเหมือนกันนะคะก็จะเป็นกลิ่นของ patchouli นะกลิ่น patchouli เนี่ยจะสร้างความหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงนะเรียกว่ามีความหรูหราแล้วก็มีความลึกลับนิดนึงเนาะก็จะใช้ patchouli ทั้งหมดสี่หยดนะคะและกลิ่นสุดท้ายนะจะเป็นกลิ่น frankincense ค่ะกลิ่น frankincense เนี่ยเป็น base note ที่ปอรู้สึกว่าถ้า blend กลิ่น frankincense ลงไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเขาจะมีความกลมมากขึ้นเหมือนกับเป็น อืมถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับเป็นอูมามิที่ทำให้ทุกอย่างมันกลมทุกอย่างมันละมุนมากขึ้นนะคะก็กลิ่น frankincense เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในนะอันนี้อาจจะแบบลึกซึ้งนิดนึงนะโดยส่วนตัวของปอปอไม่ได้ชอบกลิ่น frankincense ที่แบบใช้เดี่ยวๆเนอะก็มักจะมา blend กับกลิ่นอื่นนะคะก็จะใช้ frankincense ทั้งหมดสองหยดด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นกลิ่นกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบว่าทั้งมีความทั้งสดชื่นสดใสแต่ว่าก็ยังมีความลุ่มลึกอยู่สำหรับสูตรที่สองนะคะปอจะหาจาก ความต้องการอันดับแรกก็คือความต้องการเรื่องของความชอบเรื่องกลิ่นเนาะแล้วก็อันที่สองก็คือเอ่อวัตถุประสงค์ของของสูตรนี้ที่ปอจะเอามาใช้นะคะก็เอ่อสำหรับสูตรนี้นะปอต้องการเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยแล้วก็เอ่อเลือกกับกลิ่นที่ปอชอบด้วยนะคะก็จะใช้ Clary Sage นะทั้งหมดหกหยดนะคะกลิ่นของ Clary Sage เนี่ยจะเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ช่วยในเรื่องของเอ่อลดความเครียดแล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะกลิ่นที่สองจะเป็นกลิ่น Vetiver นะคะกลิ่น Vetiver จะใช้ทั้งหมดสี่หยดด้วยกันนะคะกลิ่น Vetiver เนี่ยจะมีความหมายของความมั่นคงโดยส่วนตัวปอปอไม่รู้สิปอชอบกลิ่น Vetiver มากๆเลยนะคะก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งจะใช้กลิ่น Vetiver Single Oil เนี่ยทาเหมือนกับทา ผสมกับโลชั่นทาผิวอะไรแบบนี้ค่ะก็จะให้ความรู้สึกแบบเหมือนเราได้กลับ สู่แผ่นดินอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็กลิ่นที่สามนะจะเป็นกลิ่น frankincense นะคะจะใช้ทั้งหมดสี่หยดด้วยกันอย่างที่ปอบอกไปเมื่อกี้เนะว่าเขาจะทำให้กลิ่นทุกกลิ่นเนี่ยแบบกลมละมุนมากขึ้นนะแล้วก็จะเป็นกลิ่นหนึ่งที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อกับ spiritual อะไรแบบนั้นเนาะแล้วก็กลิ่นที่สี่นะจะเป็นกลิ่น Siberian Fir ค่ะกลิ่น Siberian Fir เนี่ยจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ให้ความรู้สึกแบบมีความเขียวเล็กน้อยมีความสดชื่นมีความเย็นสบายจะใช้ทั้งหมดสี่หยดด้วยกันนะคะและกลิ่นสุดท้ายนะกลิ่น Guaiac Wood นะเป็นกลิ่นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยนะคะจะใช้ทั้งหมดสองหยดด้วยกันกลิ่น Guaiac Wood เขาจะมีความ smoke มีความแบบกลิ่นแบบลมควันนะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเดินเข้าไปในป่าลึกที่แบบมันอาจจะเอ่ออาจจะมืดๆแห้งๆหน่อยแต่ว่าในสูตรนี้ก็จะไม่ได้แห้งซะทีเดียวเนอะเพราะว่าเรามีกลิ่น Siberian Fir มาเบรกกันแล้วนะคะก็เอ่อสำหรับสูตรนี้นะปอรู้สึกว่าจะเป็นสูตรที่ความต้องการการผ่อนคลายแล้วก็ปรับสมดุลต่างๆด้วยนะก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะก็ลองเอ่อเลือกมาก็ได้นะคะก็ถ้าใครชอบกลิ่นไหนนะหรือว่าอยากให้ปอแบบช่วยเอ่อหาสูตรให้นะคะก็ลองคอมเมนต์บอกปอได้นะคะก็อันดับแรกคือเลือกสักประมาณ สิบกลิ่นที่ตัวเองชอบนะ ก็อาจจะต้องผสมผสมกันไปว่าจะมี top note middle note แล้วก็ base note แล้วก็อาจจะบอก character ปอนิดนึงว่าเอ่ออยากจะให้ปรุงแล้วแบบมี character แบบไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกปอมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวปอจะช่วยหาสูตรให้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับกลิ่นหอมๆนะคะ แล้วก็ Happy Valentine ค่ะ สวัสดีค่ะ